Meet you.
Nice to meet you too.
So I hear Tony like uh, you leave the
Oh, complete.
oh yeah yeah you become your own own channel, right?
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Congratulations. So if you need any any help from the Tony, just go to the Tony.
Thank you.
We will we will support you.
Okay.
<laughs> Okay okay.
Thank you very very much.
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ มา เมื่อยเลยภาษามือ อะไรยัง อะไรแล้วเหรอ <laughs> โอเค เจอกันครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพอดีเมื่อกี้นี้ผมนะครับ เจอกับใครรู้ไหม <laughs> Country Manager ของ ASUS ประเทศไทยนะครับ แล้วเขาเป็นใครอ่ะ ผมพูดง่ายๆแล้วกัน เป็นผู้บริหารใหญ่สุดใน ASUS ประเทศไทยอ่ะ นะครับ พอดีมาทักทายกันพอดีเลย ผมก็เลยเมื่อยมือนิดนึงนะครับ เป็นเป็นคนไต้หวัน แต่ว่าเขาดู look so young แล้วก็ดู so handsome มากนะครับ แหมภาษาอังกฤษเก่งขึ้นมาเลยเนาะ มาวันนี้นะครับ ขอเข้าเรื่องดีกว่า ผมอยู่กันที่งานนะครับ ASUS เนี่ยเปิดตัวของใหม่นะครับ ที่ร่วมกับทาง Intel แน่นอนว่ามันเป็นของใหม่ของจริง ๆ นะ จากการที่ใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ดสิบสอง ท็อปสุดเนี่ยเป็นตัว Core ไอ เก้า รหัส H Series นะครับ แล้วก็ได้เรื่องของตัว Zenbook แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดเลย ในงานครั้งนี้ก็จะมีการเปิดตัว สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ผู้คนก็มากมาย ผมแซวทางคน ASUS ไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เอ๊วันนี้คนเยอะจังเลยนะครับผม ก็แน่นอนนะครับ เป็นเป็นเปิดตัวแบบ Grand Opening นะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือ ASUS ไม่ใช่แบรนด์คอมพิวเตอร์หรือเปล่า แต่ว่าเป็นผู้คนนะครับ มา ผมขอเล่าแบบนี้ก่อน ผมไปในสิ่งที่ว่างก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือพิตตี้ นี่คือในส่วนของตัว Zenbook สิบสี่ X OLED นะครับ ก็เป็นตัว Space Edition ซึ่งบอกเลยว่า มาพร้อมกับลุคที่ดูแล้วแบบล้ำๆนะครับ แบบอันนี้ใช่มนุษย์โลกหรือเปล่าครับ มนุษย์โลกหรือเปล่าครับ อ๋อ เป็นแบบเป็นมนุษย์ต่างดาวมานะครับ คือพอดีทาง ASUS เนี่ยเขามีการนำเสนอ Zenbook นะครับที่ มีความล้ำเรื่องของดีไซน์การออกแบบ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูที่ตัวจริงกันนะ โอเค เออ ก็มีอยู่หลายรุ่นนี่หว่านะครับ โอเค หมุนได้นะครับ เรียกว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลย เพื่อนๆ ระหว่างนี้มีคำถามอะไรก็ชวนคุยได้เลยนะครับ ผมเท้าความแบบนี้ก่อนนะครับ ASUS Zenbook ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายแบบ Thin and Light Premium แล้วก็บางเบา ซึ่งจะเหนือกว่าตัว VivoBook คราวนี้ Zenbook เองเนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลาย category นะครับ หลาย segment มาก ๆ เลย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพ่อของตัว Zenbook ตัวหนึ่ง สำหรับ Sizing สิบสี่ นิ้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ มีความล้ำก็คือตัว Zenbook สิบสี่ X OLED เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นตัวที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว หรือว่าตัว สิบสี่ OLED ธรรมดา ใช้ ซี พี ยู เป็นนะครับ Core ไอ ห้า ตัวรหัส P อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ตัวนี้เป็นตัวรหัส H นะครับ แล้วก็ได้ตัว ซี พี ยู เป็น Core ไอ เก้า หรือว่า Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช หรือว่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ด้านในส่วนของตัวฟีเจอร์จัดเต็มเลย แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์แบบนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยโดดเด่นว่าเป็น สี่ เค OLED นะครับ สิบหกต่อสิบ ทัชสกรีนได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วที่เป็นจอเทพที่สุดของรุ่นหนึ่งยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ที่มันโดดเด่นนอกจากนั้นเนี่ยตัวสเปคอะดีอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของตัวที่มาที่ไปนะครับของทาง ASUS เขานะครับ ก็มาพร้อมกับรูปแบบดีไซน์แบบอวกาศ ฉลองครบรอบเนี่ยจากทางที่ ASUS เนี่ยเขาเคยนำโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปเนี่ยไปใช้บนอวกาศอ่าเคยใช้บนสถานีอวกาศมาแล้วเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน คราวนี้พอครบ ยี่สิบห้า ปีปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการนำเสนอเรื่องของ Special Edition หรือว่าตัว Space Edition พิเศษนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยต้องการที่สุดของโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วสายพรีเมียมนะครับ สายบางเบาเนี่ย ตรงนี้ผมถือว่าตัวจบเลย ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวจอหลังนะครับ ที่เป็นจอ OLED เนี่ยที่เราสามารถปรับสถานะการทำงานได้ ปรับโหมดได้ตาม preset หรือว่าสามารถปรับแต่งได้เองด้วย อย่างเช่นนะครับผม ผมชอบน้องพริตตี้คนนี้จังเลย ผมอยากขอเบอร์น้องเขาแต่ผมเขิน ผมก็เลยแบบพิมพ์หน่อยว่าขอเบอร์ทางทางจอหลังเนี่ยน้องเห็นมาปุ๊บเขาจะแบบเอ้ยไม่มีมีหนุ่มๆมาขอเบอร์ทางทางจอหลังตรงนี้ ผมไม่กล้าพูดไง อย่างนี้เป็นต้นนะไงเรียกว่า utilize เมื่อกี้นี่เลยนะครับ เออ ในการใช้งานก็ถือว่า เรื่องของลวดลายเนี่ยก็เหนือชั้นเพราะว่าเป็นเรื่องของแบบภาษามอสแปลว่าอะไรนะผ่านอะไรนะผ่านพ้นความยากลำบากสักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ไปสู่อวกาศ เออ เป็นเป็นรหัสมอสอะนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า โรงเรียนผมไม่ได้สอนมา รหัสมอสผมเลยอ่านไม่ออกจริงๆ แต่ว่าเขาแปลมาแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้านั้นเองก็จะมีเรื่องของตัวรหัสมอสต่างๆ ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของที่มาที่ไปตัวนี้นะครับ เรื่องของตัว Zenbook นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีตัว Number Pad สองจุดศูนย์ นะอ่าที่ดูแล้วก็เป็นตามสไตล์หรือว่าตาม ดี เอ็น เอ ของทาง ASUS เขาเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถือว่าตัวเครื่องก็บางเฉียบนะครับ วัสดุเนี่ยทำมาจากตัวอลูมิเนียมอลลอย แต่ว่าสีสันเนี่ยจะชื่อว่า Zero G Titanium คือสีเนี่ยเป็นสีไทเทเนียม แต่ว่าตัวเครื่องวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ชื่อสีนี้ก็เรียกว่าเป็นไทเทเนียมจากการที่ใช้สีวัสดุกับตัวพวกอุปกรณ์อวกาศหรือว่ายานอวกาศเป็นต้นนะครับอ่าหน้าจอ OLED เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะ ปกติแล้วถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก Zenbook เนี่ยจอ OLED จะเป็น สองจุดแปด เค แต่ว่าตัวนี้คือ สี่ เค สามร้อย สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล ratio สิบหกต่อสิบ นะครับ touch screen ได้แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ ก็เป็นแบบ EcoSense ก็คือตามสไตล์ของนาย ASUS เลย พิมพ์ได้ดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Fingerprint มีเรื่องของการทำสีสันที่โดดเด่นนะครับ ไม่ซ้ำกับ Zenbook รุ่นอื่นๆ เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ยต้องการที่สุดของโน้ตบุ๊กบางเบา Zenbook สิบสี่ X OLED Space Edition ตัวนี้ผมถือว่าตัวจบแล้วก็ของโปรดเลยนะ เพราะว่ามันดูดีจริงๆนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นด้านหลังของเขาที่มีการเล่าบอกเรื่องราวนะครับว่ามีที่มาที่ไปหรือว่ามีคอนเซปต์อะไร แล้วก็เนี่ยตัวนี้เป็นจอ ZenVision Smart Display นะครับ หรือว่าตัวอื่นที่เป็นรหัสมอสเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของที่มาที่ไปว่ามันคืออะไร มันแปลว่าอะไรนะครับ อย่างไอ้ตรงขอบเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Zenbook เนี่ยเกิดขึ้นมาในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นอ่านะครับ ประมาณนี้ จะใช้บนสถานีอวกาศ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น ASUS พี หกสามศูนย์ศูนย์ ใช้บนสถานีอวกาศ หกร้อย วันด้วยกันอ่านะครับ คราวนี้เพื่อนๆมีความเห็นหรือคอมเมนต์อะไรก็บอกกันได้เลยนะครับสำหรับของใหม่ตัวนี้นี่เองโดยรวมของบูธนี้ก็ประมาณนี้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา preview เต็มๆกันอีกทีนึง แล้วก็รีวิวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวราคาเนี่ย ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นสเปค Core ไอ เจ็ด ผมย้ำอีกทีนึงเผื่อ Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ Intel Iris Xe Graphics นะครับ RAM สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ เป็น RAM on board ตัว Storage เอส เอส ดี Gen สี่ นะครับ หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ สี่ เค นะครับ ได้ Windows สิบเอ็ด Home แล้วก็ได้ประกัน สาม ปีนะครับ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเลย International สาม ปีด้วย แล้วก็ประกันอุบัติเหตุใน หนึ่ง ปีแรกด้วยนะครับ อ่า สวยงาม ดูดีนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครหลายคนต้องการโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้ว สักเครื่องหนึ่งที่แบบ สแวกแก๊กนะครับ ไม่ซ้ำใคร เอาไปใช้ตามร้านกาแฟเนี่ย แล้วเท่แน่ๆ ผมแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกเลย แล้วก็ราคาถามว่าสูงไหม สูงกว่า Zenbook ทั่วไปแน่ๆแหละ แต่มันเป็นตัว Space Edition นะครับ ก็ถือว่าสมราคา เอาละคราวนี้มาดูกันต่อดีกว่านะครับสำหรับอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ผมก็ชอบไม่แพ้กันเลย แล้วก็วันนี้ ผมตั้งเวลาไว้แล้ว เวลา สี่ทุ่มทุกวันกับรายการโน้ตบุ๊กทุกวันนะครับ จะเจอกับรุ่นนี้เลย ก็คือตัว Zenbook อันนี้ดีกว่า แต่ว่าทำไมจอมันดับไม่รู้นะ ผมพาดูตัวเครื่องก่อนได้ไหมครับหนึ่งสักครู่นะครับ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ชัวร์กว่า มา ผมขอกลับไปที่หน้าหลักของเขาก่อนนะ นี่ นะนี่นี่นี่โอเค ตัวนี้นะครับกับ ASUS Zenbook Pro สิบสี่ Duo แอล อี ดี OLED นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบ สอง หน้าจอด้วยกัน เป็นหน้าจอหลักเนี่ย OLED นะครับ สิบสี่จุดห้า นิ้ว สองจุดแปด เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจอที่เทพ True มาก ๆ เลย ผมขอลดแสงหน้าจอก่อน จะได้เห็นพร้อมๆกันนะ อ่า รองรับปากกาแล้วก็การทัชสกรีนด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอรองลงมาเนี่ยก็เป็นจอ sizing สิบสองจุดเจ็ด นิ้ว ratio ตัวบนเนี่ยเป็น สิบหกต่อสิบ ratio ตัวล่างเนี่ยเป็น สิบ สามสิบสองต่อสิบ นะครับ สองจุดแปด เค เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น panel ไอ พี เอส นะ แล้วมันก็คนละ panel กันนะเนาะ รองรับการทัชสกรีนเหมือนกันนะครับ ทั้งนิ้วและมือแล้วก็ปากกาเหมือนกันอ่า ในส่วนของตัวสเปคอื่นๆแล้วกันนะครับ ผมขอเล่าแบบนี้ก่อน ให้เห็นตรงนี้ก่อนจะได้มองภาพไปพร้อมๆกันเนาะ ได้นะครับในส่วนของตัว ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เอช นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น Iris Xe Graphics RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ประกัน สาม ปี On Site คือประกันเหมือนกันทุกรุ่นแหละนะครับ ว่ากันง่ายๆอ่าในส่วนของตัวเครื่องเองเนี่ยมาดูกันดีกว่า นี่คือเครื่องจริงอะเนาะผมขอถอดอะแดปเตอร์ออกก่อน เขามาพร้อมกับนะครับระบบนะครับ เอ เอ เอส Ultra นะครับ Active Aerodynamic System ก็คือช่วย take อากาศเย็นเนี่ยเข้าได้ดียิ่งขึ้น ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นธรรมดาแล้วกัน รุ่นธรรมดาเนี่ยผมเคยจับไปแล้วตัว Zenbook สิบสี่ Duo แต่ว่าตัวนี้เป็น Zenbook Pro สิบสี่ Duo OLED นะครับ จะมีเรื่องของ mechanic เนี่ยที่ช่วยยกหน้าจออ่าตัวจอที่สองเนี่ยครับตัวนี้ScreenPad Plus เนี่ยขึ้นมา และยกหน้าจอหลักเนี่ยขึ้นมาด้วย ผมถือว่าตรงเนี้ยเป็นนวัตกรรมที่ล้ำหน้ามาก ๆ เลยนะครับ กับการดีไซน์ออกแบบเรื่องของวิศวกรรมที่ทาง ASUS เนี่ยเขาแบบใส่ใจในรายละเอียดนะครับ เออ คราวนี้ผมอะเห็นตั้งแต่ในการเปิดตัวแล้ว ที่ผมสงสัยก็คือว่ามันหนีบผมปะโอ้ยต้องระวังนิดนึงนะครับ มันจะหนีบนิ้วแบบนี้ ผมคิดว่าแหละว่าต้องหนีบ แต่ว่ามันจะหนีบแค่ไหนเนี่ยผมไม่รู้ สมมติเราถือแบบนี้แล้วเราพับฝาลงมา มันก็จะหนีบนิ้ว แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังแล้วกัน ผมก็จะว่าเป็นข้อจำกัดของการออกแบบวิศวกรรมการออกแบบแล้วกันนะครับอ่าส่วนนะครับตัวฝาหลังเองเนี่ยก็มาพร้อมกับสีสัน Tech Black โลโก้ใหม่ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสี Tech Black ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันที่ดูแล้วให้ความพรีเมียมแล้วก็สวยงาม แล้วก็เป็นสีเรียกว่าสี โอ จี ของทาง ASUS ในปีนี้นะครับ เป็นโลโก้ใหม่ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีรัศมีเซนเนี่ยเปล่งออกมาเห็นไหมในกล้องน่าจะเห็นเนาะนะครับ มีการระบายความร้อนเนี่ยมีช่องด้านหลัง หนึ่ง ช่อง ด้านข้าง หนึ่ง ช่องนะครับ มีการดูดลมเย็นที่อากาศเนี่ยจากทาง ใต้ ใต้จอหลักลงไปตรงนี้นะอ่าพัดลมสองตัวนะครับ ส่วนด้านล่างก็มีช่องดูดเหมือนกัน แต่ว่าเขาดูทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สำหรับตัว angle เนี่ยหรือว่าตัวในการทำมุมของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเลยนะถือว่าค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราใช้งานจริงๆแบบนี้ มันจะมีระหว่างรอยต่อเนี่ยมันแทบจะไร้รอยต่อเลยระหว่างจอหลักนะครับ แล้วก็จอรองนะครับที่เป็น ScreenPad Plus ตัว ScreenPad Plus เองเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นจอที่สองหรือว่าเป็นพวกเครื่องมือต่างๆในพวกตระกูล Adobe นะครับ ผมลองเปิดให้ดูหน่อยมันติดไหม ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานปรับแต่งต่างๆได้เลยเห็นไหมในนี้ สมมุติเราต้องการปรับ contrast แล้วก็เลื่อนเอาตรงนี้ตึ๊ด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 ต้องการปรับ exposure นะครับ ก็ปรับได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปคอยแบบสลับจับเมาส์หรือว่าใช้ hotkey ผมว่าตรงนี้เป็นความล้ำหน้ามากๆ แล้วทาง ASUS เนี่ยเขาก็ตั้งใจมาเรียกว่านำเสนอมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านั้นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันเทพกว่า เพราะว่ามันเป็นตัว รุ่น Pro นะครับ ซี พี ยู ก็แรงกว่าด้วยนะ แล้วก็จะมีให้เลือก เรียกว่าหลายสเปค แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อืม โอเค คีย์บงคีย์บอร์ดเนี่ยก็มาตามสไตล์ layout ของทาง ASUS เขาแบบ สอง หน้าจอด้วยกันนะครับ จะอยู่ด้านทางด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็มีtouchpad อยู่ด้านข้างด้วย ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มีไฟปกตินะครับ เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมเนี่ยดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ มีในส่วนของตัวกล้อง ไอ อาร์ Camera เนี่ยคอยปลดล็อกเราด้วยนะ เวลาเราใช้งานมี Ambient Light Sensor อันนี้ผมพูดถึงนอกสเปคที่เขาบีบมาแล้วนะ มี Ambient Light Sensor ด้วยทำให้เราสามารถแบบใช้งาน เวลาที่ห้องเราอุณหภูมิสีเปลี่ยนไป หรือว่าเรานั่งนอกสถานที่นะครับ มีในส่วนของตัวกล้อง ไอ อาร์ เนี่ยคอยจับด้วยว่าถ้าเราเนี่ย ลุกออกไปแล้วตัวเครื่องเนี่ยจะล็อกให้อัตโนมัติเลย แล้วก็เราเนี่ยกลับมานั่งใหม่ตัวเครื่องก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันลำโพงเนี่ยเป็นแบบ สอง วัตต์ สอง ตัว Harman Kardon นะครับ ก็ถือว่าให้เสียงที่ ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมประมาณนึงอะนะ ก็เข้าใจว่ามันอยู่ที่sizing ของตัวเครื่องด้วย อ่ะ ไหนๆพูดถึงแล้ว ตัวนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้ว สอง หน้าจอที่มีความบางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ถามผมนะ มันก็ไม่บาง เท่าไหร่ แต่ถ้าแลกกับ สอง หน้าจอแบบนี้ผมรับได้ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น ผมเองก็ถือว่ามันก็ไม่ไม่เบาหรอกสำหรับโน้ตบุ๊กสิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น สอง หน้าจอสำหรับผมเองก็ถือว่า ASUS เนี่ยทำได้แบบ perfect มาก ๆ แล้วนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเอาด้านหลังก่อน เข้ามากับเรียกว่า form factor ใหม่ที่ Zenbook ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ ช่องความร้อนนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ เอส ดี card reader แบบ Express เจ็ดจุดศูนย์ นะ แต่ว่าเป็นเป็น Micro เอส ดี card อันนี้ผมแอบเสียดายหน่อย เพราะว่ามันมันเป็นการ์ดการ์ดกล้อง Action Cam อ่ะหรือว่ากล้องแบบกล้องโดรนอ่ะนะครับ มันใส่พวกกล้องกล้องใหญ่ไม่ได้ ที่เป็น เอส ดี card ปกติ ถัดมาเป็นช่อง ดี ซี in นะครับ ช่องชาร์จไฟอะแดปเตอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องหูฟังเท่านั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต รองรับการใช้งานแบบ full function เลยชาร์จไฟได้โอนข้อมูลได้ต่อจอแยกได้ สี่ เค แปด เค นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สองจุดสอง หนึ่งช่องด้วยกันอ่าคราวนี้มาดูที่ finishing กันหน่อยนะครับโหแบบมันมันดูดีอ่ะ มันดูดีกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยเยอะมาก ๆ นะครับ จากการที่เขาเนี่ยใช้เรื่องของการดีไซน์แบบใหม่นะครับ เห็นไหมมีแบบเรียกว่าเป็นแบบ encircle ตรงนี้ด้วย มีเรื่องของตัว mechanic ข้างในเนี่ยนะพัดลมสองตัวเนี่ยส่องเข้าไปไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะไม่เป็นไรนะครับ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมหาทำเลยจากทาง ASUS เขากับช่วงราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีสเปค Core ไอ เก้า อีกนะ ใช่ไหมมีสเปค Core ไอ เก้า มีสเปคที่ได้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ด้วย อันนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยเนี่ยมีมาหรือเปล่านะ แต่ผมดูสเปคเมืองนอกมามันมีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมี แต่ว่านี่เป็นแค่ตัวเริ่มต้นไง เลยมีแค่นี้นะครับ อืม โอเคนะครับ ไปดูกันต่อที่อีกเครื่องดีกว่า ตอนนี้คนน่าจะบางเบาลงแล้วนะ มาดูที่ตัวรุ่นพี่นะครับ ตัวท็อปของเขาเลยสำหรับผมนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่แบบราคา ผมถือว่าราคาน่ารักนะ ถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Under Under นะครับผมให้ตั้นพูดแทนแล้วกันนะเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันพูดชื่อรุ่นผิดไปแซวแซวอ่าผมต่อต่อคิวก่อนแล้วกันเนาะไม่เป็นไร ผมขอเท้าความแบบนี้ก่อนนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก sizing สิบหก นิ้ว แล้วก็ได้จอเป็น OLED ด้วยนะครับ กับสเปคเนี่ยเป็น Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ได้การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ได้ในส่วนตัวเรียกว่า เอ เอ เอส Ultra ที่เราสามารถยกตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาได้นะ แบบตามภาพเลยนะครับ ตามนี้เลยดูนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็โดดเด่นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนี่แหละ มีเป็นแบบเทคโนโลยีนะครับ White อาร์ จี บี ก็คือมีชุดไฟคีย์บอร์ด backlit เนี่ยสีขาวตั้งหากอันนึง แล้วก็ อาร์ จี บี อีกชุดหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับตัว Ambient Light บริเวณด้านข้างของตัวชุดคีย์บอร์ดนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบยืดหยุ่น สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบ เป็น Content Creator ที่จัดเต็มยิ่งกว่านะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยมันสามารถลอดออกมาได้ อันนี้อารมณ์แบบรถยนต์นึกออกปะรถยนต์แบบมี ambient light ในรถยนต์นะครับ ในการที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์หรือว่า emotional เนี่ยมากกว่าสำหรับสาย creator รวมถึงเวลาที่เราเนี่ยต่อ ตัว ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเปิดเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของตัวการปรับแสงไปมา response ไปมานะครับทำให้เราเนี่ย มีในส่วนของประสบการณ์ใช้งานร่วมเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบนอกเหนือจากตัวจอ OLED ที่เป็น สี่ เค แล้วนะ ตัวนี้เป็นจอ OLED สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ก็ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รองรับการทัชสกรีนด้วย มีปากกาใช้งานได้ในตัวนะครับ ถือว่าจอเทพมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปากกาเองก็รองรับการใช้งานที่แบบสมบูรณ์แบบเลย วาดได้เขียนได้จดได้นะครับ แล้วก็ มาดูนี้กันหน่อยตัวผมขออนุญาตด้านข้างนะ นี่ ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของ angle ที่สามารถยกขึ้นมาได้ทำให้ในการ take อากาศลมเย็นเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการ ergonomic ในการพิมพ์งานดียิ่งขึ้น แล้วก็ ระบบเสียงนี่ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำโพงแบบ หก ตัวด้วยกัน เรียกว่าเสียงเนี่ยต้องเพราะแล้วก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมแอบเปิดเพลงหน่อยดีกว่านะ ผมอยากฟังจริงๆอะว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนนะ แล้วก็มุมนี้เราจะเห็นว่ามันมีแสงลอดออกมา เห็นไหม กับตัวไฟตัวชุดคีย์บอร์ดทั้งหมดนะครับที่เป็น อาร์ จี บี ที่มี สอง ชุดด้วยกันก็คือไฟสีขาวสีหนึ่งเลย แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี อีกชุดหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงแยก โอเคแหละผมบอกนี้ก่อนที่ผ่านมาเวลาผมรีวิวโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องบอกว่าไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ แต่ว่า ปัญหามันก็คือว่าแสงเนี่ยมันไม่นวล มันไม่สวยเท่ากับไฟสีขาวจริง ๆนะครับ เออ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมแล้วกันนะครับ นอกเหนือจากตัวคีย์บอร์ดแล้วที่ดีเยี่ยมนะครับ มีตัว Fingerprint ที่ปุ่ม power แล้วนะครับ ยังจะมีสองตัวนี้ด้วย Number Pad สองจุดศูนย์ ที่เป็นไซส์เขาเขาเคลมว่าเป็นเป็น sizing ที่ใหญ่ที่สุดเลย ก็คือเป็นชุดตัวเลขแหละ แล้วว่ากว้างคูณยาวเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนคูณ เก้า เซนนะครับ ถือว่าเป็น Zenbook ที่มี Number Pad ที่ใหญ่โตมาก ๆ เลย นอกเหนือจากนั้นมีปุ่ม dial อีกในการใช้งานได้ปรับแต่งได้ต่างๆนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถตั้งค่าได้ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับทำให้เวลาเรา ผมเรียกว่าอะไรปุ่มปุ่มคึงนะครับ คึงไปมาได้ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งได้อย่างยืดหยุ่นเลยนะครับ แบบนี้ มันจะเป็นการ แบบเรียกว่า ใช้งานตัว Windows ก็ได้ หรือว่าใช้งานผ่านตัวพวกตระกูล Adobe ต่างๆ ก็ได้นะครับอ่า ถือว่าเรื่องของ device ในการ input เนี่ยคีย์บอร์ดเทพ Touchpad แล้วก็ Numpad อ่า Numpad สองจุดศูนย์ เทพแน่นอน แล้วก็มีเรื่องของตัว ฟังก์ชันในการใช้งานตัวนี้ร่วมกับตัวโปรแกรม Adobe ต่างๆด้วยนะครับเออส่วนอื่นๆนะครับมาพร้อมกับสีสันที่เป็น Tech Black เหมือนกัน น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัมถามว่าน้ำหนักเยอะไหมผมว่าเป็นโน้ตบุ๊ก sizing สิบหก นิ้วที่ฟีเจอร์แน่นขนาดนี้นะครับกับกับสเปคประมาณนี้ผมถือว่าน้ำหนักรับได้ผมเชื่อว่าครีเอเตอร์สายตัวจริงอ่ะทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยรับได้นะครับ ความบางเนี่ยจะอยู่ที่นะครับ
นะครับคือเมื่อเราแตะเข้าไปปั๊บ
สิบหกจุดเก้า มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบหก นิ้วที่ค่อนข้างบางเลย มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ มาพร้อมกับการ diamond cut ต่างๆเอาไว้นะครับ ในส่วนนี้
ตอบสนอง
นะเห็นไหม
มือมันสู้มือต้องลองมาจับดูบอกเลยว่าไม่เหมือน
ด้านล่างนะครับ งานประกอบก็ดูพรีเมียมแล้วก็สวยงาม แล้วก็สี Tech Black เนี่ยผมว่ามันดูความเป็นครีเอเตอร์ที่มันดูดีมากกว่าสีรุ่นก่อนหน้านั้นที่เป็นแบบสีน้ำเงินน่ะเนาะเออมีช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านหลังสองช่องแบบนี้แล้วก็มีการ take ลมเย็นเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ใต้ชุดคีย์บอร์ดนั่นแหละนะครับ ชุดนี้เลย
สามารถใช้งาน Number Pad ได้ง่าย
เท่ไหมเท่ไหมเวลาเราวางกับกับโต๊ะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของไฟ ambient เนี่ยลอดออกมา
เขาก็เลยย้ายตัว Number Pad
ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่เป็นตัว Zenbook สิบสี่ X OLED นะครับ Space Edition หรือว่าตัวที่เป็นตัว Duo นะครับ OLED แล้วก็ตัวนี้ด้วยทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ Military Grade นะครับ ก็คือทนทานต่อตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นที่ถือว่าเป็นฟีเจอร์
stream stream ได้นะครับ
ที่ล้ำกว่าแบรนด์อื่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแบรนด์อื่นไม่ค่อยมีกัน แต่ว่า ASUS เขาจะมีกันในส่วนของตัวพวก Zenbook นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Space Edition เนี่ยจะล้ำกว่าด้วย คือเรียกว่ามาตรฐานจะสูงกว่านิดนึงนะครับ
เอ้ยมีแล้วน้ำตาจะไหลหายากมาก
คราวนี้นะครับมาดูกันต่อที่ตัวฟีเจอร์ด้านนี้ดีกว่านะครับอ่าเรียกว่าฟีเจอร์นี้ตัดจัดเต็มเลยแบตเตอรี่ก็ เก้าสิบหก วัตต์อาวก็คือ ตามที่เขาเคลมเนี่ยจะใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแหละนะครับ มาพร้อมกับพวก เอ ไอ ลดตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเป็น Full เอช ดี นะ มี ไอ อาร์ Camera ด้วยนะครับ ในการเรียกว่าปลดล็อกเข้าใช้งานได้ด้วยนะ ในส่วนนี้นะครับ สเปคเองเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะว่าเป็น Core ไอ เก้า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะสองจุดหก
แล้วก็ตัวการ์ดจอเองเนี่ยจะเป็นตัว GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Studio ก็คือรองรับตัวซอฟต์แวร์เพื่อการใช้งานอย่างแท้จริงด้วยนะครับอ่า
สเปคจัดเต็มขนาดนี้
คราวนี้เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับไอ้นิดนึงนิดนึง มีไฟ อาร์ จี บี ที่โลโก้ด้านหลังด้วยแบบนี้ ผมคิดว่าอันนี้ผมในแง่ของการที่จับโน้ตบุ๊กมานาน
จอสัมผัสเปิดขึ้นมา
เล่าอย่างนี้ก่อน ก่อนที่จะไปพอร์ตแล้วกันนะครับ ทาง ASUS เนี่ยเขามีการ re-engineer เนี่ยไปไปมามาระหว่างตัว Zenbook แล้วก็ตัว อาร์ โอ จี อย่างแบบสม่ำเสมอ ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าให้ reference นะครับ ดีไซน์แบบนี้เคยใช้มาแล้วบนตัว อาร์ โอ จี Zephyrus เอส สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้ในการที่กับตัว Zenbook Pro สิบหก เอ็กซ์ OLED ตัวนี้นี่เองนะครับแพลตฟอร์มนี้เลยนะ คราวนี้มาดูพอร์ตดีกว่า พอร์ตเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่ออย่างแรกแล้วกันนะครับ มาพร้อมกับตัวช่อง ดี ซี in นะครับ ยู เอส บี สองจุดสอง Type A หนึ่งช่อง แล้วก็ Thunderbolt สี่ สอง ช่องนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอประมาณหนึ่ง มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามาพร้อมกับตัว เอส ดี Card Reader ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัว Express เจ็ดจุดศูนย์ แหละ ข้อดีคืออะไร เราเนี่ยสามารถโอนถ่ายข้อมูลจากการ์ดกล้องนะครับ เก้าร้อยแปดสิบห้า เมกะไบต์ต่อวินาทีเลย ก็ประมาณว่าไฟล์หนึ่งกิกใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งวิอ่ะสี่กิกประมาณสี่วิ เร็วมากๆในการโอนไฟล์จากกล้อง ผมก็จะว่าสาย creator เนี่ยมีมีผลมากๆเลยนะครับ ถัดมาก็เป็นช่องส่งไฟล์และไมค์นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง โดยรวมก็ประมาณนี้เลย พอร์ตการพอร์ตการเชื่อมต่ออาจจะแบบไม่ได้แบบมากมายอะไร เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์แบบ physical ของเขาที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าใช้นะครับ กับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้า หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อืม ก็เรียกว่าถ้าใครเป็นสาย creator ทำงานด้านเพลง ทำงานด้านภาพ ตัดต่อวิดีโอ ทำ content creator นะครับ ในการ render ไฟล์นะครับ หรือว่าการทำงานแบบที่มันซับซ้อนอ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยทีเดียวนะ นะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ผมก็ถือว่าทาง ASUS เองเนี่ยมีการตั้งใจแล้วก็นำเสนอ product เนี่ยที่มีความล้ำหน้า ถ้าให้พูดกันตามตรงก็คือมีความล้ำหน้ากว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยทีเดียว เพราะว่ามีของนวัตกรรมของใหม่ที่ปกติเขาไม่ค่อยทำกัน แต่ทาง ASUS ก็หาทำกันนะครับขอมาปิดที่ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของตัว bundle ของตัว Zenbook สิบ สี่ X OLED Space Edition นะครับ มาพร้อมกับตัวกล่องแบบนี้ อ่า เรียกว่ากล่องเอง กล่องเองก็พรีเมียมแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฐานรอง อันนี้จะเป็นตัวแบบเรียกว่า กล่องเนี้ยจะไว้ใส่ของด้วยในในชุด bundle ของเขา แต่ก็สามารถทำเป็นที่รองโน้ตบุ๊กได้ในตัวแบบนี้ ผมขออนุญาต ดันตัวเองก่อนแบบนี้ นี่ทำให้ดู อย่างนี้ทำให้องศาในการพิมพ์เนี่ยมันก็จะสูงยิ่งขึ้น ซึ่งมันจะเป็น bundle ของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยก กล่องนี้ก็ใช่นะครับ ที่รองตรงนี้ก็ใช่ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานเรื่องของ เรียกว่า packaging ที่ดูแล้วสวยงามลงตัว แล้วเราก็สามารถ reuse ได้ด้วยนะครับ เออ เรียกว่าใส่ใจตั้งแต่การออกแบบตัวเครื่องยันตัวกล่องเลยนะครับ ในส่วนนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวยังไงผมมีการอัปเดตเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในการรีวิวตัวเต็มๆนะครับ หรือว่าราคารุ่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบประมาณนี้แล้วกันนะครับคำถามมีนิดหน่อย เปิดตัวแค่ Zenbook เหรอครับ เปิดตัวแค่ Zenbook แต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของ detail อื่นๆตามมาอีกนะครับว่า ตัวที่ใช้ อ่า Intel ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ดสิบสอง เนี่ยจะมีการอัปเดตราคา แล้วก็รุ่นที่ขายในไทยอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งรอติดตามกันได้ แต่ว่าในงานนี้เขาแค่ว่าเปิดตัวเฉพาะตัวพ่อเท่านั้น ตัวบนๆของเขาเท่านั้นนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวรออัปเดตจากผมอีกทีหนึ่งว่าจะมีเรื่องเรื่องของตัวสเปคขายจริง รุ่นไหนอะไรยังไงอีกครั้งนะครับสำหรับไลน์นี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอไปถ่ายรูปภาพนิ่งสักหน่อยทำคอนเทนต์นะครับ สวัสดีครับ